แอฟ ทักษอรขำคลิปไวรัลลูกตัวเองแซวแรง แม่ตำโจ๊กหรอ เรียกได้ว่าเป็นคนที่มากความสามารถหลายด้านสำหรับแอฟ ทักษอรที่เรามักเห็นเธอได้ตามละครหรือรายการต่างๆ ซึ่งล่าสุดเธอได้ออกมาเล่าเรื่องขำทุกลูกสาวอย่างน้องปีใหม่แซวในรายการสามแซ่บตอนตำน้ำพริกว่าแม่ตำโจ๊กหรอ จนคนกลายเป็นไวรัลดังก็ขำๆค่ะเพราะรู้แล้วว่าเราไม่ได้ถนัดในเรื่องทำอาหารก็สนุกสนุก น้องปีใหม่ชอบแกล้งคุณแม่ก็น่ารักสนุกสนานเป็นสีสัน ยังคุยทับลูกอยู่แล้วว่าตอนหน้าให้ไม่ดี แต่พี่ณเดชน์บอกว่าอร่อยจริงๆ ปกติไม่ทำอาหารค่ะ ถ้ามีเวลาว่างก็จะเอาเวลาไปอยู่กับลูก พาลูกไปทำกิจกรรมมากกว่า เพราะตอนนี้งานก็ค่อนข้างแน่น เห็นน้องปีใหม่ใส่หูฟังถือกระดาษรับหน้าที่เป็นโปรดิวเซอร์ในรายการสามแซ่บ แม่แอฟบอกเลยว่าน้องปีใหม่ช่วยทำงานเบื้องหลังรายการสามแซ่บ ก็เฉพาะในวันหยุด วันไหนไม่ได้ไปเรียนก็ถึงให้ไป น้องเขาขอทำแต่ไม่ได้เป็นทางการนะ แค่เหมือนขอไปอยู่กับแม่และเขาไปดูงานด้วยแค่นั้นเองค่ะ